เออ
แค่คำขอโทษมันยากใช่ปะ
กูพิมพ์ไปกูก็พิมพ์ไปแค่คนเดียวอ่ะเชื่อกูไหมล่ะ
ฮะ
อ่าถ้างั้นผมว่าผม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 ถือว่าผมขอนะ
เออพี่มิวพี่มิวรู้จักพี่มาพี่มิวรู้จักผมมากี่วัน รู้จักผมมากี่สัปดาห์กี่เดือนพี่รู้ไหมถ้าเกิดไอ้ผมทำอะไรผมทำตามจริงเว้ยแต่กูไม่กล้าทำหรอกถ้ามันไม่ทำ
ไอ้ดิวดิวดิว
เออ
งั้นงั้นกูขอโทษแทนหัวม่วงแล้วกันเออแย่จบจบเออ
เออ
อ่ะพี่ไม่เกี่ยวเว้ยแต่ผมมาเอาหัวม่วงนะ
ไม่เอาไม่จบหรอกมันไม่จบมันไม่จบไง
โอ้ยดิวมึงก็บอกไปโอ้
เออ
กูละเหนื่อยเนี่ย
ไม่เห
ไหนวะไม่
กูเหนื่อยเนี่ย
วอ
ขอโทษเลย
มึงก็ต่างคนต่างขอโทษก็จบแล้ว
ขอขอโทษยากไหนวะสองพยางค์เนี่ย
เออ
ไม่หรอก
สองพยางค์แต่มันมีความหมายเว้ยพี่ไอ้สองพยางค์เนี่ย
กูถามเดียวอ่ะ ก็มีความหมายไงถ้างั้นมันก็ต้องพิมพ์ดิ
ความหมายมากเลย
เขาขอโทษแทนแล้วมึงก็ขอโทษเขาไปดิ
ซึ่ง ถ้ากูไม่ขอโทษนะ เออถ้ากูขอโทษแล้วมันไม่ขอโทษอ่ะ
ไม่หรอกเอาง่ายๆมึงเป็นหมาเปล่า เออคำเนี้ยคำเดียวพวกมึงเป็นหมาเปล่า
ฮะ ตอนเนี้ยจะเป็นหมาแล้วจะกัดมันเนี่ย
อ๋อมึงอยากเป็นหมา การเป็นคน
เออ
ดิวเอ้ยดิวมึงหุบปากไปดิมึงปิด
ของมึงมึงไม่ดี
ตอนเนี้ยกูยอมเป็นควายก็ได้เลยตอนเนี้ยกูจะขวิดมันให้ตาย
พี่อ้วนบอกว่าพี่อ้วนบอกว่าพี่อ้วนขอโทษ
การ
เลยเนี่ย
แทนหัวม่วงใช่
การเป็นคนของมึงมันไม่ดีเหรออ๋อแต่ตอนนี้มึงอยากกลายเป็นหมาอยากเป็นสัตว์เดรัจฉานเหรอ
พี่อ้วน เอ้ยเดี๋ยวพี่มิวพี่มิวพี่มิวหยุดดิพี่อ้วนบอกว่าพี่อ้วนขอโทษแทนพี่อ้วนขอโทษพี่พี่
นะ
ตาอ้วนตาอ้วนตาอ้วนไม่เกี่ยว
อ้วนขอโทษแทนพี่หัวม่วงใช่ไหม
พี่โยแบบตาอ้วนไปก่อน
เดี๋ยวหนูขอโทษแทนพี่แทนแทนอีดิวแล้วกัน
ตา ตาอ้วนไม่เกี่ยวตาอ้วนไม่เกี่ยว
โอเคไหม
ตาอ้วนเรื่องนี้ไม่เกี่ยวอย่าอย่าอย่าตาอ้วนไปห้องอื่นก่อน
เออ
นี่นะครับคือการเคลียร์ที่ถูกต้อง <laughs> ไอ้นี่ดูหน้าด้วยกันมาดูหน้าด้วยกัน
ตาอ้วนตาอ้วนตาอ้วนไม่เกี่ยว
เฮียเขาปกป้องน้องเขารักน้องมากน้องเขาเป็นสุดที่รัก
เออ เนี่ยกูพิมพ์ตรงหน้าแชทการีน่าเลยเนี่ยเขาว่าขอโทษครับแต่กูไม่กด enter
อ่ะ
นี่แน่แน่แน่
ถ้ามันไม่กดมาก่อนเอาดิ
งั้น
มึงก็กดพร้อมกัน
ขอโทษ
หน้าโคตรเท่เลยตัดใส่
นะนะตรงที่หลัง
มันยากงานอยู่อะ
แว่นด้วย
เอางี้เอาเอางี้มึงไม่ต้องกดพร้อมกันหรอกมึงกดต่างคนต่างกดจบ
เฮีย
แค่พิมพ์บอกเอ้ยแค่พูดไม้บอก
เออ
แค่พิมพ์คำว่า
แค่
เฮ้ยพูดเลยอ่ะกูอ่ะกูขอโทษไอ้สัตว์จบไหม
ขอโทษเออ
เออผมขอโทษครับ
โอเคไหม
เออ
เออ
พี่
อ่าจบแยกย้ายปะ
เออจบแยก
เออ ก็แค่เนี้ย
เฮีย
ก็แค่นี้
มันยากอะไรวะ
เออมันยากเลยวะ
ก็ใช่ไง
เป็นมันยากตรงไหนวะ
ก็ก็พวกมึงทำให้มันยากเองไง
มันยากตรงไหน
ไปแยกย้ายกันกลับเลย
ไอ้เหี้ยมากันเพียบเนี่ยถ้ากูสะดุ้งเลยเล่นเกมไม่เป็นเล่นเกมนะกูอะ
อ่าไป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  อ่าขอโทษพี่อีซีและ Oreo ทุกคนนะผมขอโทษครับกลับได้แล้วพี่
เอากูเล่นเกมแล้วไม่เป็นเล่นเกม
นี่นะครับคือการคิดที่ถูกต้อง
เออดิมึงมึงอย่ามาอีกนะมึงมาก่อกวนอีกนะ
เออ
อ่ะ
ดูหน้าคนนี้จดจำไว้นะครับ
ตาอ้วนตาอ้วน
ปามึงกลับห้องกูเลยกลับห้องกูเลยปาปาปา
หน้าเขา เหี้ย
พี่พี่เร็วป่ะ
ปากลับปากลับกลับ
เดี๋ยวตัดควยตรงหน้าอะไรวะ
ถ้า
เหี้ย
ห้องดิเหี้ย
และถ้ามีเรื่องอีกทีอ่ะ เรียกกู
เออมึง
เออ
มึงพอพอ
เออ
มันมันจบแล้ว
ตาอ้วนตาอ้วน ตาอ้วน
ปาตะกลับกลับ
ฮะ